คนสาวนิดจะพาต้มก๋วยจั๊บอุบลได้จ้ามื้อนี้จะพาเฮ็ดก๋วยจั๊บกินได้จ้าทุกคนค่ะสาวนิดอ่าใส่ลงไปนี่ก็มีหัวไชเท้าแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ลืมทายเด้อค่ะทุกคนค่ะหัวหอมใหญ่หัวไชเท้าแล้วก็น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เล้งของเรานะคะ เนี่ย เล้งของเราสาวนิดก็สิใส่ลงไป ใส่หลายอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ เล้งเป็นถ้วยเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมารอดูตอนหม้อเดือดนะคะ มาดูหม้อน้ำซุปกันจ้าเดือดปุกๆเลย สาวนิดช้อนฟองออกให้เบิดเลยจ้า ตุ๋นไฟอ่อนๆจ้าทุกคนค่ะน้ำซุปหม้อก๋วยจั๊บของเรานะคะต้มก๋วยจั๊บอุบล ซื้อเส้นก๋วยจั๊บอุบลมาด้วยค่ะเด้อ ตุ๋นไฟอ่อนๆสาวนิดยังไม่ทันได้ปรุงหม้ออยู่ด้วยจ้ายังไม่ได้ปรุงรสเลย แต่จะตุ๋นให้เปื่อยๆแล้วก็ค่อยๆช้อนฟองออก ในหม้อนี่สาวนิดก็ใส่เครื่องเทศลงไปก็มีรากผักชีกระเทียมนะคะหอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็มีรากขึ้นช่ายด้วยค่ะหอมๆนี่จ้าเปื่อยๆเลยสาวนิดสาวนิดตุ๋นไฟกลางไฟกลางไปทางอ่อนนะจ้าเด้อกระสิเปื่อยแบบน้ำซุปเขากระสิใสๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ นี่ใส่หอมใหญ่ลงไปเป็นหัวแบบนี้เลยนะคะเพื่อความหวานของน้ำซุปนะคะแล้วก็หัวไชเท้าก็เพิ่มความหวานได้กระเทียมสาวนิดก็ใส่ลงไปเป็นกลีบแบบนี้เลยนะจ้า มาปรุงรสกันเลยจ้า ซีอิ๊วขาวนะคะจะเอาด้วยค่ะตามปริมาณของน้ำซุปเขาเลยตอนนี้ใส่ประมาณกระบวยหนึ่งนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ของปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่คนอเลยเราใส่กระดูกหมู โอเค น้ำตาลเราใส่ไปแล้วตอนนี้สิซิมน้ำซุปเบิ้งแล้วจ้า ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดนึงจ้าจะได้ดึงรสชาติขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้นประมาณนี้นะคะประมาณช้อนชาพูนๆเด้อ นี่ทุกคนจะเปื่อยกำลังดีเลยกระดูกเล้งนะคะ นี่ อันนี้เราทำน้ำซุปไว้เดี๋ยวเวลาจะกินก็ค่อย ต้มเส้นอีกทีนึงขอชิมอีกทีนึงจ้า อืมรสชาติได้แล้ว ซีอิ๊วดำหน่อยไหมจะได้หอมๆเนาะ ตำสักหน่อยหนึ่งนะคะชอบสีสันสวยงามแล้วก็ความหอมของซีอิ๊วนะคะ นี่ก็จะได้ก๋วยจั๊บน้ำสีแดงๆใสๆ รสชาติได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรอ ตอนทำเส้นอีกทีหนึ่งนะคะ เอ้า โอ้จะแม่นลืมกดกล้องลืมกดกล้องจ้าสาวนิดใส่อ่าหมูยอกับกับผักลงไปแล้วด้วยจ้าเด้อนี่ สำหรับหนึ่งชามนะคะสาวนิดใส่แค่นี้ เดี๋ยวจะเทใส่หม้อให้เบิ้งเอ้ยเทใส่ถ้วยให้เบิ้งโอ้ยสับสนปนทุก เสร็จเรียบร้อยจ้าก๋วยจั๊บอุบลของเราเครื่องแน่นๆเลยได้จ้าเส้นอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนขานี่เห็นบ่เห็นเส้นบ่จ้าเครื่องแน่นมาก ไปกินนำกันเลยจ้าแซ่บแซ่บอย่าบอกใครสำหรับคลิปนี้สาวนิดก็ขออ่าฝากไว้ได้แล้วจ้าทุกคนฝากอ่าถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้สาวนิดให้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมสาวนิดคนร้อยเอ็ดจ้า ไปกินนำกันเลยค่ะ